ผ่าให้สี่เสกแล้วบ่น้องน้อย
ไปสิเสกใหญ่หลายก็กินบ่แซ่บจ้ะมันใหญ่หลุมปากหลุมคอพุ่นน่ะดอกบากใหญ่งามๆผ่าจ้ะ บ่ผ่าก็บ่ได้ดอกมันใหญ่กว่าปากจ้ะ
ผ่าหมดแล้วบ่
อืม ผ่าแล้วก็ตั้งหม้อแกงแล้วจะสิตั้งหม้อแกงแล้วบัดนี้
เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งตอน แกงเนาะน้องน้อยเนาะ
วิธีแกงจ้ะเอา
สวัสดีจ้า
วันนี้ครับมาอยู่ในช่องบ่าวต้อมอนิวชาแนลเช่นเคยครับ วันนี้สาวลุง พามาแกงเห็ด
แกงเห็ดจ้ะพี่น้อง
แกงเห็ดโคน
มีหยังบ่ต้อม
เห็ดโคนหลวงนะพี่น้อง นี่เราตำพริกใส่ไปแล้วนะพี่น้อง เห็ดที่เราขุด ได้มา เราไปดูวัตถุดิบกันมีอะไรมั่ง
มีใบชะอมหรือผักอีเหน่าเขาเนาะ แล้วก็ใบแมงลัก
ผักขา มีผักขา เรียกอย่างชะอมหรือเรียกอย่างอีเหนา
หลายอย่าง
อะไรอย่าง อันนี้ผักอีตู
ผักอีตูและใบแมงลัก
อันนี้
มีผักหวานนำ
นี่ผักหวาน
จ้ะผักหวานที่ซื้อมาจากตลาด
เราซื้อมาจากตลาด แล้วก็เราขาดไม่ได้
คือปลาแดกหรือปลาร้า
ปลาร้า อันนี้ปลาร้าปรุงสำเร็จรูปนะครับบ่าวต้อมกินแบบนี้บ่าวต้อมไม่ได้โฆษณาให้เขานะเพราะบ่าวต้อมกินจริง บ่าวต้อมสั่งมาทีละเยอะอันนี้ รอน้ำเดือดสักหน่อยนะพี่น้อง น้ำกำลังเดือดพี่น้อง ไปพี่น้อง เราใส่ปลาร้าลงไปเลยทีนี้
จองพอเนาะ
ใส่จักหน่อยใส่จักหน่อยสาวลุง
ใส่หลายเสียบหลายติมันจะเค็มบ่บ่ต้อมพอแล้ว
เค็มแหละ
สิเค็ม
ตามด้วยปลาร้า
อันนี้ขาดบ่ได้เด้อจ้ะ ใส่หลายเสียบหลายบ่
นี่แหละ นี่แหละไฮไลท์
เอ้า
ใส่หลายแซบหลายใส่น้อยแซบน้อย
เอาใส่
แม่ถ้าเป็นบ่ต้อมเทหมดปุกเลยพี่น้องแซบแซบ
โอ้น่าโอ้น่ากินนะบ่ต้อม
จ้ากินอยู่จ้าพี่น้อง
แล้วนี่ก่อนเลยผักหวานที่จะหลัง อ้าวใส่อมมา
นี่ใส่ผักขาหรือชะอมหรือผักอีเหนา ไก่เลยเนาะตามด้วยผักหวานทีนี้ผักหวานใส่ลงไป แซ่บ
กลิ่นหอมโชยมาแล้ว
เอาไหม
ๆเดี๋ยวใส่ตามลงไปด้วยอีตูไปนี้ รอผักยุบทีนี้ก็เสร็จสับ รับประทานได้ ไก่สุกแล้วพี่น้อง
คนกุลุกกุลุกกุลุกให้มันเข้ากัน
คนให้เข้ากัน
แต่แซ่บนะหอมให้เนียนเนี่ย้
โอ ยเป็นแต่แซ่บขนาด เตะมันดังจวดจวดโลด ไก่แล้วไก่แล้ว
สุกแล้ว
สุกแล้ว
ปิดแก๊ส
ตักใส่ถ้วยเลยทีเนี้ย
แล้วก็ตั้ง
พร้อมเสิร์ฟ
พร้อมเสิร์ฟเลย ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟเลยนะพี่น้อง
อ๋อคือมิมิดเลยเสียง
เสร็จแล้วพี่น้องพร้อมรับประทาน
น่ากินแล้วเนาะ
น่ากินมากขนาดเลยวันนี้ก็เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่องบ่าวต้อม ออนิวชาแนล เลยนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับรอชมคลิปต่อไปนะพี่น้องสวัสดีครับ